เรียนคณะกรรมการตรวจสอบข้อมูลและประเมินผลการปฏิบัติงานตามตัวชี้วัดในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา รอบการประเมินครั้งที่ 2 1 เมษายน 2565 ถึง 30 กันยายน 2565 ข้อมูลสถานศึกษา โรงเรียนบ้านลาดควาย จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในปีการศึกษา 2565 มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 52 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้นจำนวน 10 คน ข้อมูลผู้รับการประเมิน นายไพฑูรย์ ภูงอก ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านลาดควาย วิทยฐานะผู้อำนวยการชำนาญการ ผลงานที่ประสบผลสำเร็จตามองค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่ 1 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีแผนพัฒนาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาโรงเรียนบ้านลาดควาย มีการแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารหลักสูตรและวิชาการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ศึกษา วิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐาน ความต้องการของผู้เรียน มีการแก้ไขปัญหากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนา หรือการนำสื่อ นวัตกรรมและเทคโนโลยี นิเทศ กำกับ ติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ แก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา และนำผลไปใช้แก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของผู้เรียน 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน ช่วยเหลือผู้เรียนให้มีโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการกำหนดนโยบาย กลยุทธ์ การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร มีการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา โรงเรียนบ้านลาดควาย มีนวัตกรรมการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ LK Smart Model 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ จัดตั้งเครือข่ายผู้ร่วมพัฒนาโรงเรียน เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ และเสริมสร้างคุณธรรม จริยธรรม ช่วยเหลือ และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ ทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษาสมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และรอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ตอนที่ 2 ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา วิธีดำเนินการ มีการวางแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการสถานศึกษา การจัดระบบข้อมูลสารสนเทศ การพัฒนาบุคลากร การพัฒนาผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษาให้มีความรู้ความสามารถ การปฏิบัติงานตามแผนที่กำหนด ตามบทบาทหน้าที่เต็มตามกำลังความสามารถ การประเมิน ติดตาม ตรวจสอบ และประเมินผลการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ให้เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา โดยการดำเนินการอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่อง ผลลัพธ์การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษาที่คาดหวัง มีรูปแบบการบริหารจัดการเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาทั้งระบบ โดยใช้รูปแบบนวัตกรรมด้านการบริหารจัดการ LK Smart Model เพื่อส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในสถานศึกษา ซึ่งสถานศึกษาได้รับรางวัลดังนี้ 1. โรงเรียนบ้านลาดควาย ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย เกียรติบัตรดีเด่น ประจำปี 2565 จากกรมคุ้มครองแรงงานและสวัสดิการสังคม 2. โรงเรียนบ้านลาดควาย ได้เข้าร่วมโครงการอัจฉริยะเกษตรประณีตในโรงเรียน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน 3. ได้รับรางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านการบริหารจัดการ LK Smart Model ประเภทผู้บริหารสถานศึกษาระดับดีมาก ตามโครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ปีการศึกษา 2565 4. นักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การแข่งขันไหว้ครูและร่ายรำมวยไทย ระดับประถมศึกษา งานมหกรรมการแข่งขันศิลปะมวยไทยครั้งที่ 2 ประจำปี 2565 ระดับประเทศ ระหว่างวันที่ 3-4 กันยายน 2565 ณ โดมอนุสรณ์ 45 ปี ศรีเมืองวิทยาคาร อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี 5. นักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 การแข่งขันคีตะมวยไทย ระดับประถมศึกษา งานมหกรรมการแข่งขันศิลปะมวยไทยครั้งที่ 2 ประจำปี 2565 ระดับประเทศ ระหว่างวันที่ 3-4 กันยายน 2565 ณ โดมอนุสรณ์ 45 ปี ศรีเมืองวิทยาคาร อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี ผลงานตามองค์ประกอบที่ 2 การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา 1. เป็นคณะทำงาน วิทยากร ในการอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อพัฒนาทักษะการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการพัฒนาทักษะการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 3 2. ผ่านการอบรมเป็นเครือข่ายการดำเนินการตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ ประจำปีงบประมาณ 2565 สำนักงานเลขานุการคุรุสภา 3. ได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา ประจำปี 2565 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 3 4. ได้รับเกียรติบัตรบุคคลแห่งการเรียนรู้กระทรวงศึกษาธิการ ผู้ได้รับเกียรติบัตร 8 หลักสูตร ตลาดนัดการเรียนรู้วังจันทร์เกษม กระทรวงศึกษาธิการ 5. เป็นคณะวิจัย เรื่อง ข้อเสนอเชิงนโยบายการจัดการศึกษาในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ผลงานตามองค์ประกอบที่ 3 การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ จากการปฏิบัติงานในหน้าที่ที่ผ่านมา ได้ปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพดังนี้ ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และต่อผู้เกี่ยวข้อง ในฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออกและกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตนหรือพวกพ้อง มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีและรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็ก และยอมรับความแตกต่างของบุคคล ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ มีวินัยและการรักษาวินัย ตลอดระยะเวลาการปฏิบัติงานที่ผ่านมา ขอขอบคุณคณะกรรมการตรวจสอบข้อมูลและประเมินผลการปฏิบัติงานตามตัวชี้วัดในตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ซึ่งล้วนมีความสำคัญอย่างยิ่งในการผลักดันและสนับสนุนให้การบริหารกิจการของสถานศึกษาดำเนินไปด้วยดีและมีประสิทธิภาพ ตลอดจนแนวทางในการพัฒนางานในสถานศึกษาไว้ ณ โอกาสนี้ ขอบคุณค่ะ